ประมาณ 100 บาทนะครับ มันมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ข้างใต้ด้วย แล้วก็มี Promotion ในแต่ละเดือน ผมจะให้ข้อมูลไว้ข้างใต้นั้นพี่ๆไปอ่านได้เลยนะครับ นี่คือกระเป๋าใส่ตลับพกพาไฟฉายอีกทีหนึ่ง Baton 3 Holster นะครับ ตัวนี้เป็น Baton 3 Premium Edition เป็นกระเป๋าใส่นะ ซึ่งอันนี้คือ ในเว็บไซต์ Olight นะครับ ก็จะมีขายด้วยประมาณ100ถ้ามีโค้ดส่วนลดอาจจะลดได้อีกนะครับ หรือว่าจะมีโปรอะไรก็จะแถมนู่นนี่อะไรครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าไนล่อนนะครับ เป็น elastic หรือว่ายางยืดด้านข้าง ฝาปิดข้างหน้าตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ไม่ได้ใช้ Velcro หรือว่าใช้ buckle แล้วที่เป็นก้ามปูนะ ซึ่งก็ปิดได้เร็วนะครับ แล้วก็เปิดได้ง่ายด้วย ตัวซองจะเป็นซองแข็งนะครับ สามารถจะคงตัวอ้าตลอดได้ ด้านหลังเป็น belt loop MOLLE loop นะครับ ร้อยเข็มขัดติดเป้ได้เลย แล้วก็จะมี D-ring สำหรับมัดเชือกหรือห้อย carabiner ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตลับตัวนี้นะครับไอ้กระเป๋าเนี่ยสามารถจะใช้งานร่วมกับตลับพรีเมียมเวอร์ชัน3 ได้นะครับ ตัวนี้เป็นของ Baton 3 นะครับ นี่ Baton 3 Wireless Charger ส่วนตัวนี้เป็น Baton 4 นะครับ ก็จะใหญ่กว่ายาวกว่าแต่ใช้ด้วยกันได้นะ นี่นะเปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตลับ ใส่เข้าไปแค่นี้นะครับ แล้วปิด ก็จะพกที่เอวได้แล้วนะครับ ง่ายๆเลย ส่วน Baton 4 ที่ใหญ่กว่าก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ นะครับ อันนี้แอดมินเขาแจ้งมาก็ใส่แบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่สงสัยว่ามันใช้ด้วยกันได้หรือเปล่าครับอะไรเงี้ย ก็คงต้องบอกว่ามันใส่ได้นะครับ ทั้ง Baton 3 และ 4 แต่ว่า 4 จะมีหูสำหรับร้อยเชือกห้อยด้วยนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ใช้งานได้ปิดได้แบบนี้อาจจะตึงๆนิดนึงเพราะว่ามันยังไม่ยืดนะ แต่ก็ปิดแล้วเก็บได้ก็คือป้องกันการกระแทกการตก รวมถึงอาจจะห้อยเข็มขัดห้อยเอว แล้วก็ล็อกกับเป้ได้นะครับ ก็เป็นตลับสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายผม เอามาเป็นข้อมูลให้พี่ๆได้ดูกันนะครับว่า มันก็ใช้ได้นะสำหรับใครที่สงสัยว่าซีรีส์3กับ4เนี่ยไอกระเป๋าเนี่ยนะครับมันห้อยได้ไหมวะอะไรเงี้ยอยากจะทราบนะครับ ก็เป็นข้อมูลสั้นๆ แค่นี้เลยนะครับ เร็วๆด่วนๆประมาณ 3 นาทีนะครับ ลองดูแล้วกันประมาณ100นะครับ ถ้าใคร อาจจะพกพาแล้วไม่อยากจะให้มันเป็นรอยนะครับ แล้วก็ห้อยเข็มขัดไม่ได้ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางออกนะครับ ที่พี่ๆมองหากันอยู่นะครับ เป็นกระเป๋าสำหรับใส่ตลับพรีเมียมของ Baton 3 Series Premium กับ 4 Series Premium นะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ เร็วมากเลย EP นี้ ใส่อย่างอื่นได้ไหม มีดก็อาจจะได้แต่มันก็คงจะหล่นนะครับ หรือว่าไฟฉาย ก็ไม่พอดีนะครับ สรุปก็คือใส่ตลับอันนี้แหละนะครับหรืออย่างอื่นที่มีขนาดใกล้เคียงกัน บ๊ายบายนะครับผม HEBI RAIDEN out.